เรามาดูเรื่องของการ Beauty and Wellness นะครับซึ่งเรื่องนี้คนไทยเก่งพอสมควรทีเดียวนะครับและในช่วงท้ายปีแบบนี้มีดีลซึ่งถือว่าเป็นดีลที่ใหญ่นะครับแล้วก็ถือว่าทำให้คนไทยรู้สึกว่าตื่นเต้นกับเรื่อง Thai Power ได้พอสมควรเลย นั่นก็คือดีลธุรกิจครับระหว่างในช่วงที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนะครับในวงการ Beauty and Wellness นั่นก็คือข่าวสำคัญครับเป็นดีลธุรกิจระหว่าง KOSÉ Corporation ซึ่งเป็นบริษัทความงามนะครับชั้นนำเลยจากญี่ปุ่นที่ประกาศเข้าร่วมทุนเป็นดีลธุรกิจแบบร่วมทุนนะครับคำนี้สำคัญเดี๋ยวมาขยายความกันต่อนะครับร่วมทุนกับแบรนด์ luxury สัญชาติไทยปัญปุริผมเชื่อคนไทยคุ้นเคยมากๆนะครับกับปัญปุริเนี่ยนะครับซึ่งสิ่งนี้เองถือได้ว่าสร้างความตื่นตัวให้กับวงการความงามไม่ว่าจะเป็นในบ้านเราเองก็ดีต่างประเทศก็ดีแต่สิ่งที่สำคัญคำว่าดีลธุรกิจที่บอกเป็นการร่วมทุนนี้สำคัญนะครับเราจะมาไล่เรียงกันด้วยนะครับหลายคนเบื้องต้นเลยพอฟังแบบนี้อาจจะเข้าใจผิดคิดว่าปัญปุริเนี่ยเปลี่ยนมือไปอยู่ภายใต้การบริหารของคนต่างชาติไปแล้วแต่อันที่จริงย้ำอีกครั้งหนึ่งคำว่าร่วมทุนนะครับก็คือการที่ยังคงรักษาความเป็นแบรนด์ไทยเอาไว้ อำนาจบริหารและการตัดสินใจยังอยู่นะครับกับทีมผู้บริหารชุดเดิมที่นำโดยคุณวรวิทย์สิริภาคซึ่งก็เป็น founder ผู้ก่อตั้งแล้วก็เป็น CEO ของบริษัทปุริจำกัดด้วยทีนี้เราย้อนกลับไปดูครับการเติบโตแบรนด์ท้องถิ่นสู่เวทีโลกของปัญปุริต้องบอกว่าระเบิดมากๆมีตลาดอินเตอร์ด้วยนะครับมีหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับไม่จะเป็นการเพิ่มทุนผ่านตลาดหลักทรัพย์การร่วมทุนการขยายกิจการนะครับเรามายกตัวอย่างกันบ้างครับอย่างเช่นกรณีของ Aesop แบรนด์สกินแคร์เนี่ยนะครับจากทางด้านของออสเตรเลียซึ่งก่อนหน้านั้นก็ถูกซื้อกิจการโดย L'Oreal ด้วยมูลค่าเนี่ย 2,500 ล้านดอลลาร์เมื่อเดือนเมษายนปี 66 ซึ่งตรงนั้นครับแตกต่างไปจากกรณีนี้แตกต่างไปจากกรณีของปัญปุริที่ก็ใช้วิธีการร่วมทุนกับทาง KOSÉ ด้วยนะครับในส่วนนี้เองครับถือว่าเป็นการที่มีการร่วมทุนกันแบบนี้ถือเป็นการเติบโตแบบก้าวกระโดดของแบรนด์ไทยอย่างปัญปุริสู่ตลาดโลกและในอีกรูปแบบหนึ่งที่ถือว่าพิเศษครับซึ่งทางด้านปัญปุริถือว่าโดดเด่นและมีศักยภาพมากพอจนกระทั่งเข้าตาแบรนด์ระดับโลกอย่าง KOSÉ Corporation ดึงเขาให้มาสนใจและให้เขาเข้ามาร่วมทุนด้วย ความแตกต่างระหว่างการร่วมทุนกับการขายกิจการคือการร่วมทุนก็คือในรูปแบบแบบนี้ยังคงให้บริษัทเดิมในกรณีคือปัญปุริมีอำนาจในการบริหารในขณะที่การขายกิจการนั้นจะมีการโอนอำนาจการบริหารทั้งหมดไปอย่างผู้ซื้อเพราะฉะนั้น2กรณีนี้แตกต่างกัน กรณีที่ KOSÉ ครับไปเลือกร่วมลงทุนกับปัญปุริสะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจนะครับเพราะ KOSÉ เองซึ่งถือว่าตั้งกันมาตั้งแต่ปี 1946 นี้เนี่ยเขามองครับว่าการขยายธุรกิจในต่างประเทศไม่จำเป็นต้องเอาความเป็นญี่ปุ่นแค่เพียงอย่างเดียวแต่ว่าเลือกใช้วิธีนี้ครับร่วมมือกับแบรนด์ท้องถิ่นที่มีความน่าเชื่อถือและมีคุณค่านะครับที่ใกล้เคียงกันนะครับทางด้านของประธานและ CEO ของ KOSÉ ก็คือคุณคาซุโทชิโคบายาชิบอกว่าการร่วมทุนในครั้งนี้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ระยะยาวของบริษัทที่ต้องการร่วมมือกับพันธมิตรด้านความงามอย่างยั่งยืนจนกระทั่งถึงปี 2573 ก็คือปี 2030 นั่นแหละครับโดยเฉพาะกับแบรนด์ที่มีความโดดเด่นด้านการผสานภูมิปัญญาดั้งเดิมเข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ มาดูทางด้านของปัญปุริกันบ้างครับ คุณวรวิทย์สิริภาคครับผู้ก่อตั้งและ CEO ของปัญปุริ มองว่าสิ่งนี้ก็คือการร่วมทุนที่ KOSÉ Corporation เขามีความสนใจและมาดีลธุรกิจในครั้งนี้ คือโอกาสทองการขยายธุรกิจสู่ระดับโลกไปด้วย เพราะการร่วมทุนในครั้งนี้เป็นการร่วมทุนทำธุรกิจกับ strategic partners ที่ช่วยให้ปัญปุริบรรลุเป้าหมายในการเป็นแบรนด์ระดับโลก ในขณะเดียวกันครับ ยังคงรักษาเอกลักษณ์และคุณค่าของแบรนด์เอาไว้ได้อย่างครบถ้วนด้วย ทีนี้ข้อดีของการร่วมทุนแบบนี้ นอกจากที่จะได้เครือข่ายนะครับ แล้วก็อำนาจการต่อรองที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ยังสามารถที่จะได้เรียนรู้ know how และเทคโนโลยีของบริษัทระดับโลก ซึ่งจะช่วยยกระดับการพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์ให้ก้าวหน้าขึ้นไปด้วย ในยุคที่กระแส T Power ก็คือพลังของคนไทยนี่แหละครับกำลังมาแรงไม่ใช่เป็น T Beauty นะครับต้องยอมรับว่าต่างชาติเวลาเขามองเราเนี่ยเขามองว่าประเทศเราเนี่ยเป็นประเทศที่มีความสวยงามนะครับมีความเท่ในแบบของเรา T Food และก็ T Star ไม่ต้องถามว่าใครแล้วครับก็น้องลิซ่าแบล็คพิงค์นี่แหละครับการร่วมทุนในครั้งนี้จึงถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของแบรนด์ไทยในการก้าวสู่เวทีโลก โดยยังคงรักษานะครับแก่นแท้ของความเป็นไทยเอาไว้ได้ อย่างสมบูรณ์แบบ ทีนี้การร่วมทุนในครั้งนี้ครับระหว่างปัญปุริกับ KOSÉ Corporation ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนมือหรือการสูญเสียความเป็นตัวตนเดิม แต่ว่าเป็นก้าวสำคัญที่แบรนด์ไทยจะมีการขยายปีกสู่ตลาดโลกครับ โดยที่มี KOSÉ เป็นพันธมิตรที่จะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับธุรกิจ ในขณะที่ยังคงรักษาจิตวิญญาณแห่งความเป็นไทยเอาไว้ได้ อย่างงดงามเลย ทีนี้ถามว่าแบรนด์นี้หลายคนเห็นนะ ไปห้างจะเห็นว่า decoration เนี่ยนอกเหนือจากผลิตภัณฑ์แล้ว decoration แต่ละจุดเนี่ยจะมีคอนเซปต์ของเขา ถามว่าเริ่มต้นตั้งเมื่อไหร่ ตั้งกันมาตั้งแต่ปี 2546 คือปี 2003 นู่นแล้วนะครับ ปัญปุริเองวางรากฐานนะครับให้เป็นแบรนด์ luxury มาตั้งแต่ต้นเลยนะครับด้วยการผสานองค์ความรู้ด้านสมุนไพรศาสตร์การดูแลสุขภาพแบบไทย เข้ากับนวัตกรรมสมัยใหม่ จนเป็นที่ยอมรับนะครับในระดับสากล ด้วยผลิตภัณฑ์ที่เน้นความยั่งยืนและใส่ใจสิ่งแวดล้อม สอดคล้องกันนะครับกับปรัชญาของ KOSÉ ที่ดำเนินการธุรกิจมายาวนานกว่า 78 ปี ก็คือตั้งหลังสงครามโลกครั้งที่2นะครับให้ความสำคัญกับเรื่องการวิจัย การพัฒนาควบคู่ไปกับความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ความร่วมมือระหว่างสองฝ่ายในครั้งนี้ไม่เป็นแค่การขยายฐานลูกค้าไปยังต่างประเทศแค่นั้นนะครับ แต่เป็นโอกาสในการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆในร่วมกัน โดยเฉพาะในตลาดเอเชียที่ผู้บริโภคให้ความสนใจกับผลิตภัณฑ์ ที่ผสมผสานภูมิปัญญาตะวันออกมากขึ้นเรื่อยๆ เราเชื่อนะครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นครับอุตสาหกรรมความงามของไทยสู่เวทีโลกนะครับ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับแบรนด์ไทยอื่นที่มีศักยภาพได้เห็นนะครับว่าการก้าวไปสู่ระดับโลกนี้ทำได้หลายรูปแบบด้วยกัน โดยไม่จำเป็นต้องสูญเสียความเป็นตัวตน อันนี้คุณวรวิทย์ทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับ
ล่าสุดปัญปุริเองก็มีการขยายตัวธุรกิจไม่ใช่แค่ตัวสินค้าเท่านั้นนะคะ ก็มี service ด้านของสปา wellness ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์ไทยที่อยู่กับเรามานานนะคะ ราว 20 ปีด้วยกัน แล้วก็ตอนนี้ก็มี strategic partner อย่าง KOSÉ แล้วด้วย ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ